สวัสดีครับท่านอาจารย์นะครับเซียนนกเขาใหญ่นะครับ ท่าน ที่ชื่นชอบนะครับการเลี้ยงนกเขาใหญ่นะครับผมกันต่อนกเขาใหญ่นะครับ ทีมงานนกเขาใหญ่หนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับเมื่อนี้ได้รับเกียรติจาก ท่านคุณพ่อสีนะครับบ้านหนองยาง ตำบล หนองหลวงอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเป็นอีกค่ายหนึ่งนะครับที่เลี้ยงนก ต่อ
โยกมันจะไปออกคลิปมันก็มองกันไป
คุณภาพอีกค่ายหนึ่ง นะครับผม
ผู้ใหญ่ดังน้ำเขานะ
เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งค่ายของอ่าคุณพ่อสีนะครับอันท่านอาจารย์เพิ่น สอบถามเพิ่นว่า การเลี้ยงนกนะครับผมนกเขาใหญ่ ที่เป็นต่อที่เก่งนะครับที่ ผ่านมือมาตัวใด ลักษณะแบบใดมันเก่งมันหมานนะครับผมมาเรียนรู้ไปนำกันนะพี่น้อง ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมขอบคุณนะครับที่ให้เกียรตินะครับในการให้ข้อมูลเป็นวิทยาทานกับลูกกับหลานนะครับผมเป็นทีมงานนกเขาใหญ่หนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับผมเมื่อนี้ก็ ขอบคุณหลายๆที่คุณพ่อให้เกียรติให้สัมภาษณ์นะครับผม ผมอยากถามคุณพ่อว่านกที่มันเก่งมันหมานเนี่ยนะครับในสูตรของพ่อนี่ที่เรียกเขาค่ายมานี่ หรือว่าต่อได้นี่ที่เก็บไว้นี่ลักษณะมันเป็นจังไดพ่อ
เอาลักษณะนกนี่มันกับ
ครับ
ตามสไตล์พ่อเลยนะครับ
เอาตามที่
ตามสไตล์ตามพอเคยเลี้ยงมา
ครับผมครับ
นกนี่ ให้มัน ไล่หนาหนา
ให้ไล่หนาๆคือไล่บอนไหนพ่อ
ไล่ปีกใกล้ข้อไล่ให้ไล่ลำลำใกล้ข้อลำ
โอ้ให้สนับข้อลำลำ
หาข้อลำลำอืม
อ่าสนับปีกหนาๆครับ
หาปีกหนา แกว่ามันห่มก้นแห้งดี
ให้มันกุมหุ่มก้นนี่คือปีกบ่พ่อ
เออเออเออปีก
โอ้ให้ปีกหุ่มก้น
แล้วก็มีสีข้าม ในใต้ปีกมันนี่สีข้ามมันหลาย
โอ้ข้ามข้ามอยู่แถวแถวก้น
เออข้ามมือแถวก้นมันหอบก้นเลย
อ่าให้หอบก้นเลยถ้าข้ามไหลมันเป็นยังไงพ่อ
หมาน ข้ามหลายมันสิหมานนก
โอ
พูดถึงพอ้ได้มันก็ได้นะ
อืม ให้เบิ่ง
อืม
ข้ามรอดก้นนี่คือ
ข้ามว่าก้น
เขาเอื้อนขนหมันบ่พ่อ
ผลหมานนั่น
โอ้ นะครับผม
ขาเนี่ยมันสำคัญไปดอกขาหน่อยครับ ดีขาใหญ่ก็ดี
อ่าขาน้อยก็ดีขาใหญ่ก็ดี
ขาใหญ่ก็ดีจนโตนะ
อืม
ลักษณะของมัน
ครับ
เป็นลักษณะของมัน
ครับ
ที่มันดีครับแต่มันสลับมันหนาๆละ
ครับผมสนับ
ปีกไปหางฮี่เอ้ย
ปีกไปหางฮี่
โบราณเลย เออปีกไปหางฮี่
โอ้
หางเฮียคือหางแนวไหนพ่อหางเป็นแนวไหน
หางฮี่หางน้อย
โอ้หางน้อยๆอ๋อ
หางน้อยหางแหลม
บ่คำนี้บ่เคยได้ยินนะครับว่าสิว่า
อืม
ปีกไปหางฮี่เขาโบราณเพิ่นว่า
โอ้
อืม เสียงก็ดีอีก
เสียงก็ดี
อืม หมานนั่น
เสียงเสียงมันเป็นยังไงพ่อเสียงดี
เสียงกลาง
ให้เป็นเสียงกลาง
ให้เป็นเสียงกลางเนาะกันเสียงน้อยแล้วก็
อืม
มันก็บ่ดีมันบ่ม่วน ง่าย
อืม เสียงใหญ่เป็นจั่งใดพ่อ
ยังไงก็คือ มัน ผู้เฒ่าหูบ่ดีก็จะเรียกเสียงไงๆนะ
โอ้
นี่จะยินถนัด
ครับผมครับ
อืม
อืม
ผมผู้หูบ่ดี
ครับ
อืม
กะ เอาถ้าผมไล่เด้อพ่อเด้อถ้าผมไล่จากศพศพควรจะเป็นศพจั่งใดพ่อศพศพนกเรา
ศพนี่ให้ศพแห้งศพเหี่ยวศพหัด
ศพแห้งๆเหี่ยวๆ
อืมเอาเอาเอาศพนี่ให้มันเหี่ยว ให้แล้วก็มันหัดเข้าไป
อืม โอ้
อืม
ครับ
เข้าเข้าไก่ดึงให้น้อยให้คมเข้ามันเข้าจากตามาศพ
อัน ให้ให้คม
ให้ฝัง อืมเข้าน้อยเข้า
ให้ โอ้อันใหญ่ๆทึกๆนี่บ่ดีบ่พ่อ
แล้วมันก็ ไงบ่บ่ดีบ่ดี
อืมอ่ะบาดนี้อันตำแหน่งเข้านี่ อ่าควรจะเป็นอยู่ตรงจุดใดมัน
อยู่ ให้มันอยู่ตรงเลย
ให้อยู่ตรงตา
ให้อยู่ตรงตาพอดีเลย
โอ
ทั้งสอง้ข้างเลย
ทั้งสองข้างเลย
อืม
อืม
ถามว่าตรงตาถามว่ารอดของเทียมก็เป็นริ้วของเทียมก็เป็นเจ้าแม่นะ
โอ
ตัวเมีย
้ ถ้ามันรอดมันมีโอกาสสิเป็นตัวแม่
เออไม่จะอาจจะเจ้าแม่หลายครับสีริ้ว
กับกับริ้ว
ครับริ้ว
ริ้วริ้วนี่สิรอดตา
ริ้วสีรอดตา
โอ้ความรู้ใหม่อีกเด้อพี่น้อง
อืม
ถ้าริ้วนี่มีโอกาส
อืม
สิรอดสิเป็นนกริ้วถ้ามันรอดตา
เออ เออ
บ่ซั้นก็เป็นตัวแม่
เอาให้เป็นตัวแม่
อืมเป็นจั่งซั้นหัวเด้พ่อบาดหัวเป็นจั่งใดหัว
หัวนี่กลมเท่ายังดีหัว
หัวกลม
หัวกลมข้อเงา หัวบักเขียขึ้นเขาเลยนะ
หัวกลม อืมให้คอยาวๆโอ้
อืมข้อชื่อเงาหน่อย ข้องูสิง
คองูสิง
อืม
ถ้าคองูสิงนี่ ดี
ดี
คอน้อยๆจ้อยๆจะรอด
อืม ข้อหน่อยเงาเงา
โอ
แล้วก็หัวประกอบไป
้
หัวไก่ม้วนหัวเป็นหัวบักเขียขึ้นเลย
อืมหัวบักเขียคืนเลย
อืม
ครับผม
นี่แหละตามมันเลยนะ
ตาตาเป็นจั่งใดตาพ่อตาตามันควรจะเป็นตาแบบใด
ใช่ขันแดงเล็กก็บ่ดีขันแดงเล็กก็ ไม่ชอบมีศัตรูนะ
โอ
อื้มเห็นบอกที่ชมพู่ยังไง
อืม
แดงที่ชมพู่นะ
ครับ
อืม
อื
เห็นออกไปที่ชมพู่ยังไงจาม
ม ครับแต่โตโตนี่เป็นทรงไหนพ่อโตมันควรจะเป็น
ตัวนี้ง่ายหน่อยมันสำคัญ
ใหญ่น้อยบ่สำคัญ
อืม สำคัญ มันอยู่กับลักษณะของมัน
โอ้
อืม
บ่แม่นตัวน้อยนี่ ตัวน้อย ตัวน้อย
ตัวน้อยให้ไป ขาเงาจะว่ายืนต่ำ
อืม
อืมรูปมันก็เฟี้ยง
โอ้ให้ลูกเป็นนกกี่เฟี้ยงคันมันตัวน้อย
นกกิ๊บตัวเขาเอิ้นนกกิ๊บตัวเขาบ้าน
โอ
นกกิ๊บเฟี้ยง
้ ครับ
นั่นก็ไม้น่ะมึง
นั่นก็มัน
อืม
อืม
ขาเงาก็ผิด
ขายาวผิด
อืม ขอใจมันยืนต่ำ
ครับ
เวลามันยืนมันจะกวมนะคนค่อยนะขนขนขืนขนตัวขนขาอย่างเงี้ย
อ ม ให้ให้มันยืนต่ำๆไว้นกนี่
ให้มันยืนต่ำไว้
โอ
เงาก็ผิดแปลก
้ อืม นะครับนี่ก็
มันหายากลักษณะของมัน
เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องเบิ่งนกต่ออาจารย์เด้อบัดนี้ ว่านกต่อลักตัวนี้เนี่ยตัวที่เพิ่นเอาไปต่อประจำนี่ลักษณะมันเป็นจั่งใดเด้อพี่น้องเด้อ นี่นะครับ
เป็นกล่อง
อืม
ได้อีกตัวเลยพ่อนี่
อันนี้อยู่จักตัวแล้วครับนี่ ได้เฉลยจักตัวแล้วครับ
เมื่อได้หลายเลย
นี่นะครับลักษ
เป็นคลิปเลยละ
อ่า ลักษณะนะครับค่อนข้างจะ หูตูดออกมานะครับ อ่า ซบสั่น ขาใหญ่นะครับสนามปีกกะที่ดีนะครับตัวนี้
ได้ได้มันแบบนี้
อืมแล้วผมสังเกตได้พี่น้องบ้านนี้
มันแบบ
อันอยู่ข้างในเนี่ยมันมี มันมีอีหยังครับพ่อนี่
อิหยังบ่ครับมัดอิหยังก็ไว้นี่นะครับ
มัดอีหยังไว้นี่ มันเป็นเคล็ดอีหยังนี่
นั่นไหมครับ เคล็ดลับอิหยังบ่ครับ
หั่งมันหั่งมัน
หั่ง
อืม
เอาเป็นหยังคือให้หั่งครับ มันเป็นตัวผู้
เพราะว่ามันแมบมาตะเว้นมันคือแมบมา ลงมาอีก
ให้มันลงมานอนพักจังซี่บ่
ลงมาพักผ่อนนะ
อื
โอ้สูตรใหม่เด้อนะ
ม
เวลาที่มันเกิดเหียกขยับมันก็ลงไปหามันก็ขยับ
โอ
เพราะว่าเปียกๆนะ
้
เวลามันเหียก
นี่เนี่ยพี่น้องเพิ่นสิเอา อ่าคล้ายๆกับใบ
ไปไข่
ใบหัวคิงไข่นะครับผม
ไปไข่แห้ง
มัด มัดเป็นปอกเป็นป้องนั่นซี่นะครับ
เป็นร่างเลย
แล้วก็ เพื่อให้นก กระโดดลงไป
โอ้ยนกลงคอนมาเล่นได้พอเด้
อ่า พักผ่อนนะครับ อืมนะครับผมก็ยังก็เคยเห็นนะพี่น้อง อ่าสูตรนี้นะครับ สวยงามนะครับรถตัวนี้ก็สวยนะครับ มีตัวที่แบ่งพี่น้องเพิ่นบ่ครับหาผู้ใดเพิ่นสนใจที่เขามา อ่าขอแบ่ง
มีอยู่เคยเคยได้ราคาก็มีอยู่
พอมีเนาะพ่อเนาะ อ๋อนะครับ
แบ่งเบิด
มีนกต่อเลยนกอ่าหยังครับนก
นกนั้นก็ให้ได้ให้ถือกัน
อืม
ถือราคาเออ
ถือใจพอดิ
เนาะถ้าถึกใจพ่อก็
แบ่งให้เขา
อ่าแบ่งนะครับอ่า
อืม
นกขอนี่บ่มีเห็นบ่พ่อ
คุณ
อืม
ขอนี่บ่มีเห็นบ่
ขอว่า
บ่
ขอว่าแค่นี้
<laughs> นะครับคุณพ่อสีนะครับบ้านหนองยางนะครับผมตำบลหนองหลวงอำเภอ เสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับกับมีนกกันในค่ายนี่ก็หลายตัวนะครับผม เป็นสูตรของอาจารย์เพิ่นนะครับการเรียกนกเข้าค่าย อันผมถามอีกแน่พ่ออันสูตรเฮ็ดให้นกคึกเนี่ยมันมีบ่พ่อ
โอ้ยมีเลย
เอาจังไดให้มันกินเนาะพ่อหรือจังไดครับมันขึ้นเร็วๆนี่
มันคือ เพราะไง ตามพ่อเลี้ยงเพราะไงกับมักควยที่กระเดียน
หวยขี้ไก่เดียน
ควยที่กระเดียน
อืมหวยขี้ไก่เดียนแบบใดพ่อมันเป็น
ควยที่กระเดียนจะมันเกิดขึ้นหลงเราอ่ะ
โอ
มัน้เกิด
หวยใหญ่ๆบ่พ่อ
ควย ควยน้อยควยใหญ่มันเป็นเม็ดดอกเป็นเม็ดก็หัว
อืม
หัวหายเนี่ย
ครับ
นั่นแหละ
เอาเอามาเอามาอันใส่กระปุกให้กินเลย
เอามาให้กับพวกมันกินเลย
หรือว่าบดซะก่อนบ่
บ่บดบ่ยังใส่ให้มันกินเอง
โอ้ โอ้ขออนุญาตบาดคำเลยครับพอดีมีรถไถมารถ นั่นมาอาจจะ อ่าเสียงรบกวนแหน่จักหน่อย อ่านะครับผมรอแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวรถก็ผ่านไป อ่าผมลืมถามพ่อตัวพ่อ ได้เลี้ยงนกมานี่เลี้ยงมาจักปีแล้วพ่อ
โอ้ เรื่องนกมาหลงหลงแล้ว
น
มายี่สิบปียี่สิบกว่าปีก็จะได้อะ
โอ้เกือบสี่สิบปีแล้วพ่อเนาะ
เอออยากสี่สิบปีมาละ
อืมแสดงว่านกที่ผ่านมือมานกต่อนี่นกต่อนี่แสดงว่าหลายตัวแล้วที่ผ่านมือมา
หลายเวลาแล้ว
โอ้ นะครับผม
นี่แกเป็นหนุ่มอยู่คนเนาะ
เล่นแต่เป็นหนุ่มตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วพ่อ
ทำว่า อายุเจ็ดสิบเจ็ดปีแล้ว
ป้าเจ็ดสิบเจ็ดนี่ <laughs> ยังไปต่อนกได้ได้พี่น้องนี่
เออแข็งแรง
ยังแข็งแรงไปต่อนกได้นี่เจ็ดสิบกว่าแล้ว
ไปส่วน
เนาะครับผมนี่ทีมงาน นกเขาใหญ่หนึ่งศูนย์หนึ่งอีกท่านหนึ่งนะครับผม อ่า คุณพ่อสีนะครับ
ว่าตัวนี้สองร้อยเนาะ
อ่านั่นอาจารย์แอดก็เจียบเจียบแล้วอีกแล้ว
นี่ เอาเลยเด้ บัดย่ามมันคือว่าคือแท้
นะครับผมอ่า
อืม มันก็แค่
เออ
จอยแค่มัน
อันนกนี่
พอดีว่าพอดี
อันเพิ่นว่านี่ตัวมันแคะกับตัวมันคุ้นนี่ตัวไหนดีพ่อ
ว่าตามเท่าไหร่แค่แง่เนาะ
ให้แค่เนี้ย
เออให้ไม่คุ้นหลายคุ้นหลายก็ บ่ยนอยากออกนก
โอ้ถ้ามันคุ้นหลายก็บ่ดี
บ่ดีคุ้นหลาย
อันเอาขึ้นไปนั่งโจโคอยู่นี่
เมื่อยังก็บ่ดี
บ่ดี
อืม
อืมถ้าให้มันดิ้นจักหน่อย
ให้มันยิงจักหน่อยนก
อืมมันเป็นจังซั่น
ให้มันยิงให้มันย่างอยู่
ครับ
ถ้ามันอยู่ย่างอยู่ยิงมันขันอยู่นกอ่ะ
อืม
บ่คือมือยืนโซ่ๆอยู่บ่ขันง่ายเอ้
โอ้
อืม
อัน
ตามพ่อใหญ่เลี้ยงมาว่า
ครับอันสีเดี๋ยวพ่อสีเกี่ยวกันบ่สี สีนกนี่
สี ธรรมดาโบราณว่าเนาะ
ครับ
สีกาบไร
สีกาบไร
อืมปีกไปหางฮี่
กาบไรมันเป็นจังไดพ่อกาบ
กลับไปกลับไปไล่ห้องอ่ะสีมัน
ไม้ไรคือไม้ฮวกไม้ไรจังซี่บ่
อืมคือไม่หวกไม่ไรสีมันคือไม่
โอ้
ไร
อืม
สีมันนวลอย่างไรอ่ะ
อืม
สีก็ไม่แดงไง
ครับ
อืม
อืม
แดงนวล
อืม
โอ้สี
สี
โบราณเพิ่น
กลับไรปีกไปหางเฮ่
สีกาบ ไรปีก
ปีกไขว้กันแต่ว่าหางน้อยๆบัดนี้
ไปหาง
อืม
โอ้
ฮี่โอ้
สีกลับไรปีกไปหางฮี่
สรุปก็คือ
โอ้
โบราณเพิ่น
อ๋อ
ปีก
เรียก
ครับผมครับ
ให้มันไขว้กันไว้หางน้อยๆ
อืมอืม
อืมเป็นจัง
ว่าติ
ปีกไปข้างหลังสิ
ซั่น อ๋อให้ปีกไขว้ไว้
อืมหางให้น้อยให้น้อย
หางน้อยๆเก็บหางดีๆ
อืมเก็บหางให้ดี
โอ้เป็นจังซั่นนะครับ อันนี้นะครับเป็นสูตรการเรียกนกเข้าค่าย ของคุณพ่อสีนะครับอาจารย์
สีกลับไปปีกไปหางเหี้ยเก่งทุกโตนก
สีนะครับผม อ่า อาจารย์
แต่มันหายาก
ครับที่เพิ่นเคย เลี้ยงมานะครับประสบการณ์ เกือบสี่สิบปีนะครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆนะครับท่านอาจารย์ที่ให้ ความรู้เป็นวิทยาทานให้ลูกให้หลานนะครับผม นะครับขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมนะครับคลิปวิดีโอนะครับผม
พูดครับขอบคุณครับ
อ่า ครับผมครับขอบคุณครับคุณพ่อครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับท่านที่
กูรู้นกเขาตัวเนี่ย
อ่าเข้ามาเบิ่งนะครับผมครับขอบคุณและสวัสดีครับ